สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำเวียนหัวบ้านหมุนแบบไหนต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนนะครับเป็นอาการที่พบได้บ่อย พบได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าอวัยวะที่ควบคุมการทรงตัวของเราก็จะมีอยู่ 2 อวัยวะด้วยกันครับ นั่นก็คือหูของเราแล้วก็สมองของเรานะครับ หาก 2 อวัยวะนี้นะครับอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเนี่ยผิดปกติไป ก็จะทำให้การควบคุมการทรงตัวของเราผิดปกตินะครับ เกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของหูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินปูนในหูหลุดนะครับ น้ำในหูไม่เท่ากันแบบนี้นะครับ อันนี้สามารถรักษาให้หายได้นะครับ แต่ถ้าเวียนศีรษะจากความผิดปกติของสมองของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบแตกตันนะครับ หรือว่ามีเนื้องอกในสมองแบบนี้นะครับ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการรักษาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าได้รับการรักษาที่ล่าช้าเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดการพิการหรือว่าเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำ4สัญญาณอันตรายครับ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าเวียนหัวบ้านหมุนจากโรคทางสมองนะครับ แต่ก่อนไปฟังกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยัวเบต้ากลูแคนแล้วก็ยัวฮาวทอนโคคิวเทนนะครับ ตัวช่วยเสริมความแข็งแรงให้แก่ร่างกายนะครับ ใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ สัญญาณที่ 1 เวียนศีรษะบ้านหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าน่าจะเป็นโรคทางสมองนะครับ โดยปกติแล้วครับถ้าเป็นโรคทางหูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือว่าหินปูนในหูหลุดเนี่ยนะครับ อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนจะสัมพันธ์กับท่าทางของเราครับไม่ว่าจะการที่เราจะลุกขึ้นมานะครับ พอลุกขึ้นมาหรือว่าการหันหน้าเร็วๆแบบนี้ทำให้เวียนศีรษะ แต่เมื่อพักแล้วเนี่ยประมาณ 5-10 นาทีอาการเวียนศีรษะก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเวียนศีรษะไม่ดีขึ้นนะครับ แม้ว่าจะนอนก็แล้ว พักก็แล้วนะครับ ผ่านไป 20 นาที ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็แล้ว อาการเวียนศีรษะยังเป็นเยอะอยู่แบบนี้ แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เลยครับ คุณอาจจะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันแล้วก็ได้ครับสัญญาณที่ 2 คลื่นไส้อาเจียนมากนะครับ เมื่อมีความผิดปกติทางสมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอก เส้นเลือดในสมองแตกตีบตันนะครับ ก็จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเยอะนะครับ แม้ว่าจะรับประทานยาแก้คลื่นไส้อาเจียนแล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ยังอาเจียนมากอยู่แบบนี้นะครับ ให้สงสัยเอาไว้ครับว่าเราน่าจะมีความผิดปกติทางสมองแล้ว แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปครับข้อที่ 3 แขนขาอ่อนแรงนะครับ ใครที่มีอาการเวียนศีรษะร่วมกับมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีกซ้ายหรือซีกขวานะครับ ทั้งแขนทั้งขาเลยเนี่ยให้สงสัยเอาไว้ครับว่าคุณน่าจะมีความผิดปกติทางสมองแล้วนะครับ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานนะครับในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นแขนหรือว่าขานะครับ เมื่อสมองเกิดความผิดปกติขึ้นมาครับ ก็จะทำให้มีอาการเวียนศีรษะ บ้านหมุนร่วมกับมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับดังนั้นอย่ารีรอนะครับถ้ามีอาการอ่อนแรงร่วมกับเวียนศีรษะบ้านหมุนแนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับสัญญาณที่ 4 ซึมลงพูดจาสับสนนะครับใครที่มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยเริ่มซึมลงซึมลงเรื่อยๆนะครับหรือว่าพูดจาสับสนพูดไม่รู้เรื่องนะครับไม่สามารถที่จะบอกเวลาสถานที่หรือว่าชื่อบุคคลได้นะครับแบบนี้เนี่ยให้สงสัยเอาไว้ครับว่าเส้นเลือดในสมองอาจจะแตกแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเส้นเลือดในสมองแตกนะครับเลือดก็จะไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทำให้เลือดเนี่ยไปกดนะครับที่สมองของเราก้านสมองของเราทำให้เราเนี่ยเริ่มมีอาการซึมลงซึมลงเรื่อยๆครับดังนั้นแนะนำครับถ้าไม่มั่นใจนะครับรีบไปพบแพทย์เลยครับเพื่อทำการตรวจนะครับและนี่คือทั้งหมด 4 สัญญาณนะครับที่เป็นสัญญาณอันตรายครับถ้ามีอาการเหล่านี้ร่วมกับอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนแนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์เลยนะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับสัญญาณที่1นะครับเวียนศีรษะบ้านหมุนตลอดเวลานะครับทำอย่างไรก็ไม่ดีขึ้นนะครับสัญญาณที่2ครับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากแม้ว่าจะรับประทานยาแล้วอาการคลื่นไส้ก็ยังเป็นมากอยู่นะครับสัญญาณที่3มีแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับและสัญญาณที่4ครับมีอาการซึมลงนะครับแล้วก็พูดจาสับสนนะครับดังนั้นลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูนะครับใครที่เวียนหัวบ้านหมุนมากๆและมีอาการเหล่านี้ร่วมอย่าลืมนะครับรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้ครับสามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย